กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมนะฮะกลับมาอยู่กับเกม Grimms Notes กันบ้างครับก็คือไม่ได้ทำ <laughs> นานเพราะว่าติดภารกิจด้วยอะไรด้วยแล้วก็เกมใหม่ๆมันมาด้วยก็เลยต้องรัดคิวเกมใหม่ก่อนนะฮะแล้วพอดีวันนี้ว่างก็เลยคิดว่าเอาให้มันจบเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกับเกม Grimms Notes 2คลิปติดกันเลยนะฮะในวันจันทร์นี้นะครับเอา2เกมไม่ให้เอาเกม Grimms Notes ให้มันจบๆก่อนนะครับความเดิมตอนที่แล้วก็คือเราได้ทำมา2คลิปนะฮะคลิปแรกเนี่ยเป็นรีวิวฉบับเบื้องต้นแล้วก็พบว่าเฮ้ยมันต้องเล่นอัปเกรดบ้านใช่ไหมให้เลเวลสูงๆมันถึงจะเปิดระบบครบนะฮะก็เลยไปทำการเรียบร้อยเสร็จคอร์สคลิปที่2มาวิธีการ craft อาวุธและการสร้างบ้านนะครับเป็นการเจาะลึกมาวันนี้ฮะเข้าสู่เกมกันก่อนแฟบนี่ fade เข้ามาเลยนะฮะก็จะมาดูเรื่องของระบบนี้ครับอ่านไม่ออกเหมือนกันแต่ผมรู้แค่ว่าสามารถที่จะฝึกตัวละครเนี่ยให้มันสามารถทำ combo มากขึ้นได้ปกติจะตีแค่3ครั้งฟิงฟิงฟิงจบใช่ไหมครับแต่ถ้าเข้ามาผ่าน training อันนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถ combo ได้ขึ้นเป็น4ฮิตนะครับแล้วผ่านอีกครั้งก็จะกลายเป็น5ฮิตนะครับซึ่งไอ้5ฮิตของเขาเนี่ยมันโจมตี6ครั้งเรียกได้ว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมน่าจะ2เท่าเลยแหละไปดูกันเลยฮะโชว์ frame rate อาจจะตกนิดนึงนะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับนี่คือจะเป็นหน้าต่างหน้าจอของเรื่องของการพัฒนานะครับนี่คือ1ดาวนี่หมายความว่าซินเดอเรลล่าของผมเนี่ยก็ผ่านการฝึกมาแล้วรอบหนึ่งนะครับก็จะทำให้ตีได้4ครั้งนะเดี๋ยวเอาอันไหนดี ซินเดอเรลล่าไปแหละนะเพราะว่าเป็น5ดาวหรือ6ดาวเนี่ยจะมี3ขั้นแต่ถ้าเกิดว่าพวก4ดาวเนี่ยผมเห็นว่ามีแค่2ขั้นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะตีสูงสุดกี่ combo ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ แล้วซินเดอเรลล่าเป็นสาย heal เพราะฉะนั้นมันจะเล่นยากนิดนึงนะครับต้องอาศัยจังหวะอาศัยอะไรให้เรียบร้อย มันถึงจะไหวนะฮะ
買いかぶりだなんて言わせない。
เอาละมาดูครับ โอ้โหเสียงอย่างดังเลยไม่เป็นไร มามี auto ฮะเรา auto ไว้นะฮะก็ถ้า auto ไม่ไหวเล่นเองนะครับอย่างเงี้ย auto ไม่ไหวนะฮะ อย่างเงี้ย auto ไม่ไหวไปเล่นในตัวเล็กๆก่อน ลบลบลบโดนลบโดนลบเห็นไหมคือไม่ไหวนะฮะ4ทีนะฮะ4ทีลบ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 ก็ลบลบลบ คือมันจะตี3ครั้งไง แล้วก็ลบลบเห็นไหมเล่นแค่นี้แหละครับถ้าเล่นอาชีพอื่นก็จะง่ายหน่อยแต่พอดีเล่นเป็นพระไงมันก็เลยแบบยากนิดนึง เพราะว่ามันโดนโจมตีแล้วก็ชะงักเลยนะฮะ ตายไหมยังไม่ตายครับตีที่แลกกันไป
逆境に負けたりなんてしないわ。
ก็นี่เป็นการ training แต่ละตัวละครจะไม่เหมือนกันด้วยบางตัวละครแบบ อย่างหอกอย่างเงี้ยรู้สึกว่าจะสู้หลายตัวเหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นสายบู๊ไง โอเคเรียบร้อยครับอันนี้ combo เราขึ้นจาก4เป็น5 combo ครับ ก็สามารถจะตีได้ทั้งหมด6ครั้งด้วยกัน และได้ EXP ด้วยนะแหมการมาลงตรงนี้นะฮะได้ของด้วยนะครับแหม sapphire ก็อยากได้อยู่พอดีนะหายากเหมือนกัน จะไว้อัพไอ้พวกที่เก็บแร่ไง ลองดูครับ มันแนะนำแค่ว่าความเก่งระดับ20นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเขาเรียกว่าอะไรว่ามันจะยากเกินไปไหมสำหรับซินเดอเรลล่าเลเวล19นะครับ เอาล่ะเรามาลองดูกันนะครับ และทีนี้จะได้ไปดูด้วยว่าสรุปตีโอ้โหบอสเวแล้วไงล่ะแล้วจะใช้
かぶりだなんて言わせない。
skill ได้ไหมเนี่ย ตีก่อนเลยโอ้ยมัน อุ้ย ผมว่าไปตีลูกกระจอกก่อนดีกว่าจะได้เก็บเกรดโอ้โหเดี๋ยวดิ ไม่ให้พักเลยนะฮะ นี่ครับต้องรู้จักหลบหลีกครับ1 2 3เห็นไหมครับ อุ้ยโดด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 เอ้ยขึ้นไว้ โอ้โหผมว่าผมตายจริงๆเอ้ยลงมาดิไม่ลงมาวะ หนีก่อนหนีก่อน ไม่ คือเล่นคือบังคับยากนิดนึงฮะบังคับผ่านทางเมาส์จะยากนิดนึง โดด ให้มันไหลขึ้นมา4 ครั้งครับรอบนี้5 ครั้งนะฮะตีได้5 ครั้ง ขึ้นมาดิ หลบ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 ก่อน ช้าไป หลบหลบหลบ หนึ่งชะงักอะชะงักอะตีรัวครับเอ้ยหลบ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 เวนแหม ลบ1 2 3 4ลบ ไม่มีเบแล้วด้วยเราใช้ skill ไม่ได้นะฮะลบลบ โอ้ย <laughs> โดนอีกทีเดียวมองเท่งเลย เรียบร้อยครับเล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ทันนะ ใช้5 continue จัดไปเลยเอาให้ได้ครับ เอา skill เต็มเลยโอ้ยอย่างนี้สบายเลย ลบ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  คือมันหลบยากไงมันกำลังตีอยู่มันจะหลบไม่ได้ลบดิ1 2 3คือแนะนำให้ไปเล่นในมือถือครับถ้าจะมาเล่นระบบนี้ แล้วเป็นพระด้วยไงเล่นยากนะฮะถ้าเป็นอาชีพอื่นนี่ชิวๆเลยอย่างพวกนักเวทกับนักธนูเนี่ยยืนสุด map แล้วก็ยิงเลย สบาย โอเคนะครับอันนี้ก็ผ่านเรียบร้อยครับซินเดอเรลล่าของผมก็3 ดาวแล้ว
しないわ。
เดี๋ยวดูดิว่าเราจะตีกี่ combo แล้วตอนนี้เราตี4ใช่ไหมไม่ให้ตี5 5ฮิตแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับอ้าวไม่ใช่ครับมันได้เมื่อกี้ผมอ่านไม่ได้อ่านนะครับมันเหมือนมันไม่ได้เพิ่ม combo นะมันเหมือนมันเพิ่มความสามารถเข้ามา เมื่อกี้ผมอ่านเห็นแบบ small recover นะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองใช้ Cinderella ดูแล้วกันอันนี้นี่เขามีบอกนะครับ ผ่าน3ดาวนะครับ ก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราเป็นพระแล้วยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดตัวละครไหนทำ3ดาวได้ก็ทำนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปลุยดูนะสักทีหนึ่งว่า ซินเดอเรลล่าของผมเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนไปลุยเนี่ยขอเข้าอีกเรื่องนึงก่อนนะครับเป็นเรื่องที่ผมจะพูดอยู่พอดี ในคลิปที่2เนี่ยผมบอกว่าใน ในบ้านเนี่ยเกมนี้มันจะไม่มีระบบการไปหาของอัตโนมัติถูกไหมครับ ก็คือมันไม่สามารถที่จะดูได้ว่าของ drop ที่ไหน จริง ๆ ดูได้ครับ ดูได้ 2 ที่ ที่หนึ่งก็คือตรง craft อาวุธอ่ะมันจะบอกว่าขาดวัตถุดิบอะไร ตรงนั้นหาได้นะครับหรืออีกที่หนึ่งนะครับ ก็ในเมนูวัตถุดิบของเรา นะครับ เราสามารถที่จะหาได้ครับว่าวัตถุดิบของเราหาที่ไหนได้บ้างนะครับ กดเข้ามาดูกันเลยเนาะ ดูซิดูซิ วัตถุดิบของผมเยอะแยะไปหมดเลย ที่ผมกำลังขาดอยู่ก็คืออะไรนะ sapphire ฮะ sapphire ขาดอยู่ เนี่ยขาด sapphire พวกนี้อยู่นะฮะก็กดเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็กดที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้ มันก็จะมี list ออกมาว่า drop จากที่ไหนบ้าง แต่เผอิญ sapphire ไม่มี drop เลยครับแหมได้จากการ เปิดอะไรนะ เปิดแร่ในบ้านแล้วก็ได้จากพวก quest เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวสาธิตอันอื่นก่อนแล้วกัน อะไรนะที่ขาดเยอะๆก็อ๋อไม้อันแรกผมขาดเยอะ หาก่อนแล้วไม้อยู่ไหนอะ <laughs> มีแต่ไม้ใหญ่นะฮะเดี๋ยวหาไม้เล็กก่อน ขาดไม้เล็ก อ้าวไม้เล็กผมหมด เนี่ยปัญหาคือของมันหมดแล้วไงมันเลยไม่สามารถส่องได้ งั้นก็ลองอะไรก็ได้นะทั่วไปนะครับ อันนี้ละกันทองนะครับ ทองก้อนเล็กนะฮะใช้เยอะเหมือนกันในการอัพบ้านขึ้นขั้น6นะฮะ กดเลยนะครับ เนี่ยเต็มเลยเห็นไหมก็จะมีบอกครับว่า drop ด่านไหนบ้าง ผมเอาด่านที่ ไม่ยากมากกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะทดสอบซินเดอเรลล่าด้วยนะฮะอันนี้ละกัน1-21แล้วกัน ดูไม่ยากดีนะฮะ เดี๋ยวต้องดูทีมเราอีกว่าเราซินเดอเรลล่าลงมาหรือเปล่า ไม่เอาเพื่อนแล้วกันนะไม่เอาเพื่อน อิจฉาพวกมี6ดาวจริงเลย ผมเพิ่งมี5ดาวตัวเดียวเองโอเคซินเดอเรลล่าอยู่ในทีมแล้วนะครับเดี๋ยว ไปลุยเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูว่าซินเดอเรลล่าเนี่ย มีความสามารถอะไรเพิ่มเติม เห็นมันบอกแค่ว่า small recover นะฮะ มาแล้วครับการต่อสู้ของเราจะเป็นอย่างไรเอาโหลดอีกมีการโหลดอีก มา
後戻りはできませんから。
โอ้กระตุกเลย เปลี่ยนคนก่อนมาซินเดอเรลล่ามีท่าอะไรเอ่ย ลองตีดูนะ1 2 3 4 5ก็5 combo เหมือนเดิมครับ โอ้โห โคตรกระตุกเลยว่ะ เดี๋ยวผมลองปล่อยให้มัน auto ดู frame rate ตกอย่างแรงเลยฮะ เดี๋ยวลองฮิวดูดิ
私と一緒にワルツはいかが？
ก็ไม่มีอะไรพิสดารนะ เห็นมันบอก small recover แสดงว่าน่าจะแบบว่าเลือดของซินเดอเรลล่าลดแล้วมันค่อยๆ small recover แน่เลยเอาแปลว่าไม่รู้ก็แล้วกัน แต่รู้แค่ว่า ถ้าเรา มีตัวละคร 5 ดาวถึง 6 ดาวเนี่ย สามารถที่จะปลดล็อกเพื่อให้ใช้ skill พิเศษที่แอบแฝงไว้ได้สรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ดูซินเดอเรลล่าฟันกันกระจุยกระจาย อ๋อนี่เห็นแล้วครับ small recover นะฮะอ้าวไอ้นั่นก็มี <laughs> ไอ้นั่นสาวดาวยังมีเลย
せい。
แต่ว่าเห็นผู้หญิงคนนี้มันฟันแค่4ครั้งไงไม่ได้ฟัน5ครั้ง ฟันหน่อยมีฮิว2ตัวเลย โหมันติดโล่ครับติดโล่ครับติดโล่แล้วเปลี่ยนมาตัวนี้ผมชอบใช้ มา รู้สึกว่าคนนี้นะฮะเสียงภาคเนี่ยน่าจะจากเรื่อง Love Live มั้งเนี่ยเสียงคุ้นมากเลยนะฮะที่เป็นอะไรนะหัวสีเทาชื่ออะไรนะนั่นแหละจำชื่อไม่ได้หัวสีเทาลูกสาวประธาน โอเค เรียบร้อยก็ โอเคนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่า มันก็มี skill แฝงเข้ามานั่นแหละแต่ว่าอาจจะแล้วแต่ตัวละครแล้วกันว่ามันจะมีความแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวตอนที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มความสามารถให้ตัวละครนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการหาวัตถุดิบหายังไงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครับก็จะเป็นส่วนสุดท้าย quest ประจำวันและการลุย dungeon แบบหลายคนครับแล้วเจอกัน